สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม สวัสดีพี่น้องทางช่องโตนพรัตน์เพชรลำเพลินหรือว่าพระเอกตัวสีเด้อพี่น้องครับผม เกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องนะครับผม รถหมอลำเพชรลำเพลินเขาที่ร่วมเดินทางนะครับผม ก็ได้จอดกลางทางเนาะพี่น้องนะครับ พี่น้องตอนนี้ไอ้เพื่อนกำลัง ซ่อมอยู่เด้อนะครับ เอาไม่อย่างกับผู้ผู้พี่พี่ยงถึง พี่น้องครับ เป็นไงครับท่านบริการ รถเป็นอะไร
กองน้ำมันตัน
กองน้ำมันตัน
ปืนขอบ
โอฟุ้นเขา เป็นเรื่องปกติ
ถูกต้อง
อืม นะครับ คุณมาแล้ว แน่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  มาแม่มาแม่มาแม่
อีกร้อยสิบสี่โล
เขาเรียกสิว่าอัน กระเทย เหี่ยวใส่น้าเพื่อน อีกกี่โลนะ
หนึ่งหนึ่งสี่
เนี่ยต้อมหนึ่งหนึ่งสี่โอ้อีกหลายเติบอยู่ตัวนี้ ร้อยสิบสี่โล เราทำการแสดงสองทุ่มโดยประมาณนะครับผมร้อยสิบสี่โลนี่ก็ยังถือว่า
พอสมควร
เอ่อไกลเติบพอสมควรอยู่นะครับ
เขาจำได้ เขาเคยผ่านหลายปีแล้ว
เจอ
สามสิบกว่าปีแล้ว
จอดทั้งสองคันนะครับเพราะว่าลงมาเบิ่งซอยกัน
ถิ่นฐานบ้านเก่า
สู้ๆครับสวัสดีพ่อคำเมาค่ะ
สวัสดี
อันแนวกรอกน้ำมันมันตันเขาว่า งานแข่งเรือนั่งห้าไป
พี่ครู พี่ครู
งานแข่งเรือวัดดังห้าไ
ให้ด้วยพานี่อยู่ ต้องได้จอดเด้อพี่น้องเด้อแม่อสมอยู่ไสล่ะ ห้วย
อย่าเว้าแฮง
แบง
ลูกฉันนอนอยู่ ตื่นตื่นขึ้นมานี่จูเป็นบ่ได้มีปั๊มน้ำนมก็บ่มีเด้
โอ้ยเนาะให้งากๆติ
อืม
เอาเจ้าคือว่าน้มเจ้าให้มันดูด
บ่ได้อายุหรอก แต่มันขี้แตก
เกี่ยวมันตายแล้วเรื่องนี้ลูกเจ้าซ้ำเลือดก่อนเดียวนึงตัวนะอุ้ยตื่นนี่
นั่นนั่นนั่น อืมเขาถ่ายรูป
ย่อแล้วย่อแล้ว โอ้ยมันย่ออีหลีติ
นอนแล้วเนาะ เราจะปากเรื่อง
ซ้ำเลือดก่อนเดียวนึง มีผมหน่วยของน้าวบ่
นะ
มีหน่วยของน้าวบ่ พุทธ วันนั้น
โอ้โอ้บักหลากอดข้ามก่อนแข้ง
เออ ข่อยไปก่อนสัตว์
โอ้รถไฟที่เป็นที่
เอ๊ะ อธิบายใหม่ดู น่ะ ตอนนี้เราอยู่ไสแล้วก็
เขตอำเภอดอนจาน
อืม
จังหวัดกาฬสินธุ์ จากตรงนี้ไปมุกดาหารอีก ร้อยสิบสี่กิโล
โอ้ ถือว่าไกลเติบ ตอนนี้กำลังสอบอยู่ครับพี่น้อง กำลังสอบอยู่นะครับ
แอร์คะ แอร์ไม่ลงมาดูรถหน่อยเหรอคะ ไม่ใช่รถฉัน เอาแต่ว่าเป็นแอร์
อีตื่นอีหลีลูกเจ้า เอา
โอ้ยก็สู้แต่เซี่ยว
ติ
ลูก
เสียงดัง
ลูกเราตื่นแล้ว
เอาจะมีลูกน้ำจีใหญ่
มันย่อแล้วหันเจียวมันให้
<laughs> ตีลูกแล้ว
เจียวมันให้เนาะ
นอนแล้ว ตีลูกนอนแล้ว โอ้ย
เรียบเลยมีแป้งมีหยังก็แต่งให้เราดีเด้อ
บุ้ยชื่อขึ้นห้านวันตัว เตออกฉากฤาษีน้ำเลยวะ
ได้
เต เป็นลูกศิษย์เนาะ
ออกจนแล้วพู้นแหล้วจนจบพู้นแหล้ว
เต เป็นลูกศิษย์ฤาษีเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวทำพ่อผู้ใหญ่ให้ทำแม่พ่อหน่อยเด้ออุ้ยหมวกนี่ใส่กันแดดบ่เนี่ย
แม่น
ป๊าดหมวกใส่กันแดดแล้วเอาอันแผ่นสังกะสีมายิงใส่หมวกอีก ห่วยมันสิกันแดดแนวใดล่ะ
บ่อันนี้ มันติดมากับหมวกตัว
อืม
โอ้ยหลายปีแล้ว บ่ได้ กลับถิ่นฐานบ้าน
เออ
เกิดเก่า
ฮะ เอา เอามากินหน่อย แล้วไปซื้อคืน แต่เก้าเราจะไม่หนึ่งซื้อขนมปัง
อันนี้ รถเราต้องได้จอดทั้งสองคันเด้อพี่น้องครับ ขี้ฝุ่นมันเข้ากองเพิ่นอหย่างสักอย่างหนึ่งน่ะพี่น้องครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนถ่ายอยู่พี่น้อง แป๊บเดียวพี่น้องครับบ่โดน
รถเป็นหยังยาย ไอ้ เอิ้นว่าหยังเกาะลืม
ไปหน่อยกัน
แนวกรองมันตันแนวกรองน้ำมันมันตัน
อืมขี้ฝุ่นเข้า ธรรมดาเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเขตร้อนพี่น้อง
เพราะว่าหั้นรถมันอืด ว่าหั้นได้นั่นความรู้สึกว่ารถอืดขึ้น
เด้
มึงนอนบ่รู้เรื่องหยังเลยติ
เฮ้อหลับเฉยแหม เปิดหน้าต่างขึ้นสูงๆซะละไฟปะเนี่ย
คืนนี้เปลี่ยนเวลาทำการแสดงนะคะพี่น้องเป็นหนึ่งทุ่ม
เต้ หนึ่งทุ่มโดยประมาณ
หนึ่งทุ่มถึงตีสอง
โอ้พี่น้องครับ ร้อยสิบสี่กิโลนะครับพี่น้อง ก็ ถือว่าอีกโดนเติบ
บ่โดนหรอกอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็ฮอดแล้ว
แม่นบ่ มาพูดกับสิมีเวลาพักผ่อนอีก
มีอยู่มีเวลาพักผ่อน
อืม จัดของจัดยังนะครับพี่น้อง
เยอะ
นั่นนี่ ผมว่าแล้วนะมันตกเพื่อนมันลีลงไป
อืมอะไรเรื่อง
ได้ไหม
กลิ่นนี่หอมเลย
กินน้ำมัน
นั่นนี่
น้ำมันมาไหลดี
มันไหลเยอะเลยครับพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดายน้ำมันเนาะ ไม่จ้า พี่ มาสอนช่วยเพื่อนแน่นี่ บ่เป็นหัวเทียนวัดเตอไอ้เฮ้ยไอ้วัก บ่เป็นหัวเทียนวัดเตอ
เออบอกไป
แพงเห็นหลุมมอเตอร์ไซค์
อ๋อเงินเฮียเงินเฮีย
เจ้าล่ะ โอ้ยเงินไหลเลยเสียวักอะ
ดาวดาวพระเอกจังไหนมานั่งรถกับแดนเซอร์รถหมอลำอยู่หุ่นพระเอกบ่ถือโตเลยเนี่ย
เออ
มานั่งนำแดนเซอร์
บ่ธรรมดาเด้พระเอกว่าพระเอกสมถะ
บ่แม่นหยังเดะเมาแอ
คือกินแอร์ไม่บ่ได้
บ่ถือแอ
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ช่องตัวสีก็ขอลงลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าถือ จะรับมี ของเย็นเยอะกว่านี้
นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานะครับ
ของบ่จัก
อีกบ่โดนนะครับผมเดี๋ยวอ้ายเพิ่นซ้อมแล้วก็สิห่วยๆๆไม่หยัง
ไหลลุลงหนองแล้วหนุ่น
เฮ้ยปองตัวเนี่ย อุ้ยแกไม่ล่ม เอาสำหรับคลิปนี้ตัวสีก็ขอลงลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานะครับผมในการเดินทางต่อแล้วครับพี่น้องนะครับผม
ไหล
ซ้อมเสร็จอีกแล้วก็เดินทางต่อแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณพ่อแม่เอ้ยที่เข้ามารับชมช่องตัวสีเด้อนะครับผม หากคำเอาคำจาใด เอ้า <laughs> หัวหัวจะเสื่อนติลูกพี่
เออ
โอ้ยเนาะว่าหันเจียบเป็นหยอเนาะ
ขึ้นทอดดิ
คือบ่ <laughs> คือบ่นอนแม่เจ้าสิตีเด้อ
โอ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ตัวสีขอลงลาไว้ส่ำนี้นะครับผมคำบอกคำจาใดนะครับผมบอกไปแล้วบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่เอื้อยอายมาณที่นี้เด้อเด้อคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผมขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ
พ่อ